จาก White Paper ของ บี เอ็น บี บี เอ็น บี ออกมาบอกนะครับว่าจะเผาเหรียญเร็วกว่ากำหนด ซึ่งจะเป็นปลายเดือนนี้ ทางชุมชนเชื่อว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้า มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มาเข้าสู่ข่าวของ บี เอ็น บี ด้วยกัน เรามาดูก่อนนะครับว่าราคาของ บี เอ็น บี ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของเดือนที่แล้วประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ถือเป็นการฟื้นตัวที่หลายๆคนต่างคาดการไว้ว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันเกิดอะไรอะนะครับ เนื่องจากว่า บี เอ็น บี มีการเผาเหรียญนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นไตรมาสที่สามด้วยนะ และการเผาเหรียญครั้งนี้มันบีบมาเวลาที่เร็วมากนะครับ ในปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่ง นักนะครับ อ่า อินฟลูเอนเซอร์หลายคนเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ดังนั้นในรอบนี้นะครับ ก็เราจะเห็นรอบของการเผาเหรียญของมันนะครับ ว่ามันเป็นกลไกมันเป็นระบบของมัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของไตรมาสที่สามนี้ เราจะ เท้าความสักนิดหน่อยนะครับ ว่า บี เอ็น บี เนี่ยมันเป็นมาอย่างไงนะครับ เพื่อให้มันเป็นน้ำจิ้มนะ ดังนั้นโดยทั่วไปนะครับ เนื่องจาก บี เอ็น บี เนี่ยเขาต้องการกำหนด supply ของเหรียญ บี เอ็น บี ในตลาดให้ลดลง ซึ่งเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่าการลดลงในตลาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ บี เอ็น บี แต่เพียงเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้ระบุไว้ใน White Paper แล้วเป็นที่เรียบร้อย ให้คำพูดของชางเพิงเจานะครับ แล้วก็ White Paper เขาบอกตรงนี้ไว้ว่าในทุกๆไตรมาสพวกเราจะใช้กำไรของบริษัท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อโทเค็น บี เอ็น บี คืนและเผาเหรียญมันทิ้ง ซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะทำการซื้อคืนเหรียญได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน supply เหรียญ บี เอ็น บี ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ บี เอ็น บี ทุกทุกการซื้อเนี่ย คืนของธุรกรรมจะปรากฏในบล็อกเชน พวกเราจะทำลาย บี เอ็น บี ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า บี เอ็น บี จะเหลือเพียงแค่ร้อยล้าน บี เอ็น บี แต่เพียงเท่านั้น อันนี้เป็นข้อความที่ระบุ บางอย่างใน White Paper เนื่องจาก บี เอ็น บี นะครับ เริ่มมีการเผาเหรียญเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทำให้มีราคาเนี่ยเคลื่อนไหวตลอด แต่ครั้งที่ สิบสี่ เนี่ยเป็นครั้งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของ บี เอ็น บี เนี่ยเป็นแนวแบบเชิงบวกมากๆเลย เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เป็นช่วงที่ เป็นขาขึ้นของ บี เอ็น บี นะครับ หลายสถานการณ์หลายต่อหลายอย่าง รวมถึงราคา Bitcoin ด้วยที่ทำให้ บี เอ็น บี ราคาพุ่งแรงที่สุดในทุกๆรอบ ฉะนั้นโดยรวมของมันแล้วนะครับ มันต้องจะจะกำจัดเหรียญเอาไว้นะครับ เพื่อให้ราคาของเหรียญเนี่ยมันอัพขึ้นไปนั่นเอง ฉะนั้นเหรียญนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการเผาเหรียญทุกครั้งเนี่ย ทิศทางเนี่ยมันจะเป็นบวกเสมอ แต่ก็ต้องดูรอบของมันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำพวกท่านว่าถ้าท่านเจอในสัปดาห์หน้า ที่มันจะมีการเผาเหรียญต้องรับมืออะไรบ้างนะครับ ในท้ายตรงนี้ เขาบอกอย่างนี้นะครับ ในการทวิตเตอร์ของคนที่ชื่อคาเซ่มิเคนะครับ ถ้าผมสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย เขาบอกว่านักเทรดในชุมชนคริปโตก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอการเผา บี เอ็น บี ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ โดยในหนึ่งในนั้นนะครับ คาดการณ์ว่าอาจจะได้เป็นการเผาเหรียญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นสัปดาห์หน้าแน่นอน เราก็จะแนะนำกันว่าควรจะซื้อยังไง ควรจะทำยังไง ผมแนะนำว่าวันสองวันนี้ซื้อให้เร็วที่สุดนะครับ ซื้อให้เร็วที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราอ่ะไม่รู้ว่าราคาสูงสุดของมันในรอบนี้มันคือราคาเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข่าวนี้มันออกมาแล้วนะครับ แล้วในต่างประเทศเขาคงรู้แล้วล่ะ ฉะนั้นราคาเหรียญ บี เอ็น บี มีแนวโน้มว่าจะน่าจะขึ้นสูงแล้วนะครับ ในรอบนี้นะ แต่ฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะครับ ถ้าคุณตกเทรนหรือคุณไม่ทัน แนะนำว่าให้ซื้อหลายไม้ ให้ซื้อหลายไม้เอาไว้นะครับ ถ้ามีไม้เดียว ผมไม่ค่อยแนะนำนะว่าให้ซื้อนะครับ ในช่วงนี้ ตอนนี้ราคาน่าจะไปแล้วล่ะนะครับ แนะนำว่าถ้าจะซื้อต้องมีหลายไม้นะครับ เพราะว่าในรอบนี้ผมก็เชื่อว่ามันติดดอยนะนะครับ มันติดดอยถ้าเกิดคุณซื้อพลาด แต่ว่าถ้าในรอบคริปโตข้างหน้ามันเป็นช่วงขาขึ้นคุณก็สามารถที่จะคลายดอยของคุณได้นะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้มันก็อยู่ที่เซนส์การซื้อขายของคุณแล้วกัน แต่สิ่งที่ผมแนะนำคือรีบซื้อหนึ่งนะครับ รีบซื้อสองทำหลายไม้นะครับสามนะครับ ถ้าติดดอยแล้วนะ หรือมีปัญหาเนี่ยก็ต้องรอกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงสั้นๆแหละนะ เพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกของราคาตลาดคริปโตเหมือนกันที่ทำให้มันราคาร่วง ฉะนั้นในรอบการเผาเนี้ยมันก็จะมีรอบที่ทำราคาสูงสุดของมัน ก็ต้องไปดูกันนะว่า บี เอ็น บี จะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันนะครับ ถ้ามันขึ้นประมาณ สี่ร้อย ถึงห้าร้อย กดหนึ่งนะครับ หกร้อย เจ็ดร้อย กดสอง เชื่อแบบไหน เอาที่ท่านสรุปเลยละกัน สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ หรือ หกร้อย เจ็ดร้อย กดหนึ่ง กดสอง ตามที่ผมกำหนดนะครับ ก็สามารถให้ความคิดเห็นกันมาได้ ใคร ที่ชอบเล่นในเหรียญนี้แล้วรู้วัฏจักรของมันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้เรื่องนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย ที่จะฝากกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มนะครับ โดยกลุ่มที่สองของเราเนี่ย เราก็ได้ทำขึ้นนะครับ เพื่อเป็น community ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการเทรดรายวันให้นะครับ รอ กลุ่มของเราพัฒนาสักนิดหน่อยนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเต็ม steam แล้วนะครับ มีครบทุกอย่างเลย ทั้งการเทรด ทั้งข่าว ทั้งอะไรพวกนี้ แต่กลุ่มที่สอง รอสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ต้องการเข้ากลุ่มก็แนะนำให้ไป ไปทักที่ Facebook ได้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ส่งลิงก์มันให้ เพราะว่าบางทีลิงก์อ่ะมันมีการอัปเดตแบบหลายชั่วโมงเลยดังนั้นกลัวว่าท่านจะไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ถ้าเกิดทักมาอยู่ทาง YouTube เพราะบางทีใน YouTube มันไม่ได้อัปเดตนะครับ แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายจนผมอะบางที ไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ ให้เข้ามาทักใน Facebook แล้วผมจะรู้ว่าใครเป็นใครนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเราหวังว่า นะครับ เราจะมูลไปด้วยกันนะครับ พอร์ตการลงทุนของท่านจะมูลไปด้วยกันกับช่องพลอยมูลสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี